นิทานการจองเวรจองกรรมข้ามซาดข้ามพบเรื่องตำนานวิบากกรรมหักสามเศร้านางไอพังขีและผาแดงมหากาบแห่งคำสาบแสงที่ย้อนกลับมาแพทยเผาคนทั้งเมืองสบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องทีวีดีโอ มือนี้เขาจะพามาสัมผัสกับตำนานที่ฟังเลิกยุ่ใต้ผืนน้าหนองหานตำนานฮักสามเศร้าที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความอาฆาตมันคือมหากาบแห่งการจองเวรที่น่าเวทนาที่สุดโดยเฉพาะเมื่อเขาได้เห็นว่านางไอต้องกายมาเป็นผู้แบกฮับบาปกรรมเพียงผู้เดียว ในวังวนแหงเวรก่ำนี่ความยุติธรรมมันหายไปใสทงทั้งๆท,ที่ต้นเหตุทั้งหมดมันเริ่มต้นมาจากผู้ไซที่ซื่อว่าพังขีเรื่องราวมันเริ่มต้นมาแต่ซาดปางก่อนในซาดนั้นนางไอและพังขีเคยเป็นคู่ผัวเมียกันแต่ว่าสตากรรมสร้างโหดไห้เมื่อนางไอเกิดมาเป็นนางใบผุบปากบบได้ว่าปากบ่ออก ได้แต่เก็บกืนความทุกข์ไว้ในใจเพียงผู้เดียวนางคงคิดว่าความอดทนจะสนะทุกอย่างแต่พัดได้ผัวที่เห็นแก่ตัวอย่างพังขีวินาทีที่บาดใจที่สุดคือตอนที่ผัวปีนขึ้นไปกินมะเดื่อสุกอยู่เถิงต้นย้างสบายใจโดยโบหัวสาวเมียที่แบกหับเครื่องอย่างอิดเมื่อยมานั่งท่ายอยู่ก้องกกไม่จะหิวโซเพียงใด มันบบแมนเพียงแต่ความหิวมากไม่ดอกที่เห็ุให้นางแค่แต่ม,มันเป็นความเย็นซาที่เห็ดให้นางรู้สึกว่าตนเองบบมีค่าอย่างเลยในสายตาของคนที่ฮักพอผัวอีมแล้วก็ย่างนีไปเสยสโดยบบเหลียวหลังมันคือการเยียบย่ำหัวใจของเมียจนมุนทลายนางใบต้องตะก,กายขึ้นต้นไม้ทั้งน้ำตาเพื่อเด็ดกิ่นของเหลือเดนจากผัวเพื่อประทังชีวิต ในวินาทีที่ความเจ็บปวดมันล้นปอดนางจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานทราบแสงว่าทาดหน้าขอให้เจ้าตายคาทีอยู่เธองาไม่และขอให้ข้าอย่าได้เกิดมาเป็นครค้อง,องของเจ้าอีกเลยพอมาโอดซาดนี่กงเกวียนกรรมก็ตามมาทันพังคีมาเกิดเป็นลูกพญานาคแปลงกายเป็นกระหอกดอนสีขาวนวลห้อยกระดิ่งทองเสียงดัง กริงกริงมาลอดตาลอดใจนางไอและนางพัดได้ความขู้ซกเกียดสั่งย่างหุนแหงโดยที่นางเองก็บอกหู้เลยว่านั่นคือแหงอาฆาตจ,จากซาดก่อนที่กำลังเข้ามาสิงและครอบงำจิตใจของนางอยู่ในวินาทีที่นางไอทึกเงาแห่งกรรมบงการนางสัง่งนายพาไล่ยิงธนูใส่กระหอกดอนจนพังคีดดิ้นตายคาที่อยู่เถิงงาไม่นั่น มันสร้างเหมือนกับคำสาบแสงของนางใบในซาดก่อนว่าขอให้มึงตายคาทีอยู่ถึงกิ่งไม้แบบบบมีผิดเพี้ยนแม้ว่านางไอในซาดนี่จะจื้อจำอดีตโบได้แล้วแต่สายไงแหงเวนกำ่ำผัดเหตุหน้าที่นำพาให้นางได้สร้างเวนฆ่าผัวเก่าตายค่ามือตามว่าจาสิทธิ์ที่ตนเองเคยหลั่นไว้แต่สิ่งที่น่าย่านกว่านั่นคือเพราะว่าเท่าพังชี ลาวจื้อจำความหลังได้ทุกอย่างก่อนสิ้นใจพังคีจึงบ่ได้คิดจะอะโหสิกรรมแต่ลาวพัดเลือกที่จะใส้ความตายของตนเองเป็นเครื่องมือแก้แค้นคืนด้วยการตั้งจิตอธิษฐานวางก่นอุบายสุดท้ายว่าขอให้สิ้นของกูหวานหอมหวนเย้าใจและมีหลายมหาสาลเพียงพอที่จะเลี้ยงคนทั้งเมืองให้กินได้ทั่วถึง พังคีจึงสวยโอกาสที่นางไอบอดจื้อความหลังกลับมาแก้แค้นนางไอคืนซึ่งเป็นกับดักที่เลือดเย็นที่สุดแล้วจงใจปัดบาปกรรมข้างใยให้นางไอแบกฮับแต่เพียงผู้เดียวโดยการดึงเอาชีวิตของชาวเมืองที่บริสุทธิ์มาเป็นเดิมพันเพื่อให้พอของเราขึ้นมาทำลายล่างทุกอย่างให้พินาศเพื่อสะใจที่ได้เห็นนางไอต้องทุกทรมานข้ามพบข้ามซาดโบมีมือสิ้นสุด หลังจากที่ซาวเมืองได้กินสิ้นกระฮกนั่นแล้วความหายนะก็บังเกิดเมื่อพญานาคหู้ว่าลูกซ้ายถืกข้าจึงระดมกองทัพหน้าขึ้นมาะถะล่มเมืองจนล่มตายละเนรนาดและจมลงสู่บาทดานภัยกินสิ้นลูกกูมั่นผู้นั่นต้องตายนั่นคือคำประกาศสิทธ์ถึงพาแดงจะขี่ม้าบักสามที่ไวที่สุดพานางไอหนี แต่ก็หนีบ่พ้นพอนางไอได้กินซีนพังคีเข้าไปแล้วเหตให้นางถือหางพญานาคดึงหางลงสุบาทด่านในที่สุดส่วนผาแดงที่บบได้กินก็ลอดตายแต่มันคือการลอดมาเพื่อตายทั้งเป็นจนต้องต้อมใจตา,ตายตามนางไอไปในที่สุดผาแดงบบย,ย้อมไปพุดไปเกิดย้อมไปเป็นคุณซึกผียกทับผีไปฮบกับนาคอย่างยาวนาน เพื่อซวยนางไอคืนมาจนใต้บาดาลปั้นป่วนน้ำคุ้นมัวบ่มีมือเสาจนพญาแถนหรือพญาอินต้องลงมาห้ามทับสุดท้ายจึงต้องยุดเสาผีอยู่เบื้องผีนาคอยู่เบื้องนาคท้ายสุดนางไอคำต้องถือก,กักขังอยู่ใต้บาดาลย่างเดียวดายทุกทรมานยิ่งกว่าตายเพื่อล้อท่าให้พาแดง ซึ่งในอนาคตจะมาเกิดเป็นพระสีอาลียะเมตไตรมาปลดปล่อยวิญญาณสร้างหน้าเวทนาที่สุดต้นเหตุเพราะพังคีเป็นคนเริ่มต้นความเห็นแก่ตัวและวางกลนอุบายให้คนตายทั้งเมืองแต่ผัดลอยนวนไปได้ส่วนานางไอที่เริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ถืกกระทําแต่ผัดต้องมาแบกหับกรรมอันมหาศาลเพียงผู้เดียว จากสาวงามอันดับหนึ่งต้องกลายเป็นนักโทษที่แบกความแค้นที่ตนเองลั่นวาจาไห้ไปตลอดกาลแหงอาฆาตเปรียบเสมือนไฟนรกที่บ่เพียงแต่แพทยเผาคนที่เฮาเกียดสั่งให้มุนทลายแต่สุดท้ายมันก็จะลามมาเผาตัวเฮาเองและคนอ้อมข้างให้วอดไวายไปน้ำกันทั้งหมดสะนั่นก่อนจะทราบแซงหรือป้อยดาไผ ควรคิดให้ดีเสียก่อนบทต้องจองเวนกันเพราะบาปกรรมมันจะตกเส่ตัวเฮาและลูกหลานที่โบห oh ูอิโนโอิเนอย่างน้ำเฮาให้ต้องตกนรกไปด้วยกันขอบใจทุกทานที่ติดตามหับฟังสำหรับมือนี่ซ่องทีวีดีโอขอลาไปก่อนสบายดี